เลยนี่คือเจ้าของสวนนะครับเสื้อขาว นะครับ มีหลายโรงครับไม่มีโรงเดียว เป็นธุรกิจครอบครัวหนึ่งนะครับ ทำแล้วไม่ผิดหวังแน่นอน หลายโรงมาก
นี่สีเหลือง
ที่นี่ได้ไหม
มันมีส้ม
เข้าได้ไหม ฮะ
ฮะ
เข้ารู้ได้ไหมตรงนี้
มันจะส้มอันนี้ส้มไหม
โรงนี้เป็นเนื้อส้มเหมือนกันครับลูกเป็นสีส้มๆ โรงหนึ่งนะครับเหมือนกัน อันนี้ก็เนื้อเนื้อส้มนะ อันนี้
ส้มดิ
นี่เนื้อส้มครับเนื้อส้ม เนื้อส้ม โอ้โหนี่เป็นเนื้อส้ม
ดูนี่ดูสวย
นี่จับสวย นี่เทสบานมาแต่มั้ง
นี่เก็บบ้านแหละเลย
อันนี้ล่ะ
อันนี้เหมือนกัน
เนื้อส้ม
เนื้อส้ม
อันลงของนายล่ะเนื้อเขียว
เขียว ส้ม
อันนี้คือเนื้อส้ม มีหลายโรง
เขียว เราไปดูก่อนเพราะดิน
ไป ไปเรื่อยๆครับ อันนี้อันนี้เสียนะ
เสีย
อันนี้เสียนะครับ ดินไม่ดี อันนี้ก็เหมือนกันนะครับดินไม่ค่อยดีลูกไม่ค่อยได้สวย
อืมอืม อืม
นี่ทิ้งทิ้งหมดเลยใช่ไหม
อันนี้ ขัดขายตามหมู่บ้าน
อ๋อขัดขายตาม
ดินไม่ดีปล่อยให้ไหลลง
อันนี้คือตัดผลผลิตเรียบหมดเรียบร้อยแล้ว อีก
นี่ครับ
ไม่นานก็ เตรียมดินครับ เริ่มใหม่
เก็บแล้ว
เก็บมาแล้วนะครับเกลี้ยงเลยครับเหลือแต่ต้น
อันนี้ต้องพอกัน อืมเตรียมดิน
อันนี้ก่อนเอานี่เลย โอ้ยอด ครับการครับพื้นที่ว่างครับรอเตรียมดินปลูกครั้งต่อไปนะครับ ดินอันนี้ครับ เป็นดินธรรมดานะครับเป็น ดินแล้วก็ไถ ไถเสร็จครับปูนขาวลงนะครับตากดิน ไว้สักหนึ่งอาทิตย์นะครับแล้วก็ ฆ่าเชื้อ ปลูกใหม่อีกรอบสองนะครับ ดิน เป็นดินธรรมดาครับ ที่ไหนก็ปลูกได้ครับถ้าใส่ใจ ไปนี่พื้นที่ โอเคไปต่อไปครับ
อืมเก็บไปเก็บอะไร
ไป
มีรอนัดเก็บละ
หมดแล้ว ครับ